เห้เยนะใชเอาเลยเอาเลยเออมกย้มึกเอมึกยมกโอ้ยน้อโอ้ยอีเลยคนเลยนาตายยตายตายตายเออได้ครบอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาเอาเอเอาเอามาอีกแล้วพี่น้องเนาะมาอีกแล้วเตรียมก้อนน้ำกบกทนกินอีกเลยใช้ใช้ใช้ใชเ้บ่ Hay hay bưng đu bưng Ôi, không ừ. oh, hey. mà phân rãy của thưa phi đồng ấy no. oh, hey. oh, hey. nó. Ép 1. Ép 2. Ép 3. Đơ da đơ. Ôi, ỉ phi đồng người đây ỉ lẻ đây ỉ lẻ. Ơi bưng đơ bưng đơ. Ui. Bố đi đây phi đồng ấy nó. Ôi, oh. oh, chị tìm chị tìm khoảng lẽ này. Ui, phi đồng ơi. Cứ lại chớp chớp tôi nhanh nhanh ông má hãy. À à, FC này bật nưng. Hãy à, FC phần bảo ui. เมื่อบ้านกูเด้ออยู่่อยู่และในเมืองนี่ไปหาคุดกบกอนมาเัิไปหาคุดกบอยู่บ้านกอนาเชนญอ๊บอุ้ยพี่้องเอ้ยมาบึงมาบุ้งมาบงมาชมน้ำกันตัวบ้งยังยัดีใจเลยปตัวยังเหี้ยหนุ่มกบบกบบบ

บรรยากาศค่อยคำยามแดงเด้อพี่น้องเด้อบ่จิตเองก็มาแต่เวกมาแต่งานเนาะมากมมาแต่เว้นา่นแหละพี่น้องเลยมาคนเขกาอ่ายาต่เวาแตเมแต่เา่าแต่า่าแ่นกมาแต่กแต่กเาเกมาแต้เาเแเม่เา,าเพกาเววา่ววาเาะ่เา่กาแเวกาแ่กาเวมาแกมาแตีก่นมานเลย <c oughs> อเยมืออเเออกก่อนีมน่มเวตม,มาแต่เว้น ก็เลยอนะพาเอฟซีเลาะไปหาตามทุ่งให้ทุ่งหน้ากอเขานี่ก็เลาะพาไปเลยลายขนาดพี่น้องเลยอนี้ก็ห้ทั้งพอเป็นเห็ดเวียกก่อนเนะออาะเพราะว่าบจิตเอาเข่าลงมาให้พอให้พอเป็นคนเนาะคนอนนเดียงเดียงใส่นะบริจิตเป็นคนคนเดียวจบร้อยบัดน,นี้บิจิตเองกับอนอที่พาเอฟซีเลาะทุ่งให้ทุ่งหน้าบัดน,นี้ก็ได้อื อางไดก็ภาบสบายดีอีกเถอพี่น้องเลยสวัสดีเอฟซีทุกทุกคนเนาะเอฟซีของบ่าวจิตอุทุมพรเนาะผู้ที่ว่าเขามาใหมเขามาตามหลังกดติดตามรับชุ่มเบื้องน้าหลังกับฝากในเดอน้อเนาะเบื้องชอุ่มเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเลยสิ่งที่สำคัญเนาะ,ะอย่าเฝ้ากดขามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเอฟซีเพินเ่นกับคอมเมนต์กันเข้ามาอยู่ เบื้งให้อยู่เด้อบืจิตเด้อเพื่อนยิ้มไปเป,ป้ยผู้ใดอน,นาผู้บืจิตอ่านคอมเมนต์พี่น้องเลยโฆษณามองเห็นว่ามันธรรมดาทั้งเอทั้งที่มันหลายพี่น้องเลยคลิปหนึงน่งบางทั้งที่กะเป็นที่ห้าคลิปเป็นชิบคลิปเดี๋ยวซี่ว่าเบิ้งให้กะดีใจว่าหนึ่งมามันต้องใส่ความอดทนเพื่ออยากให้เจ้าของยูทูปแบบว่าเออมีอะไรพอได้ซื้อน้ำซื้อในแบบนี้มา สุกครบครัวกินพี่น้องเอ้ยเติมนี้แหละเติมน้ำมันน้ไปที่เรียนงานเนาะการขอขอบุญทุกคุในหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกาทั้งนี้กาหลังจากว่าคนเข่าคนน้ำแล้วกับบอยอมขึ้นท่งเถียงได้พูกนี่ก็ได้มุกมุ่นอยู่เนาะเมื่อก่นเมื่อก่นเอออยู่ข้างนี้ข้างนี้เออข้างนี้เป็นยังไงคือบุึ้นจักเทือไอ้นั่นเป็นเนี่ยไร โอ้ยสีเต็มสีเต็มค้องแล้วนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยคือหลจับจับตัวใหญ่ๆออกมาให้ให้เอฟซีในบัตรหนึ่งให้เอฟซีเพิ่นเลยว่าอุ้ยเมื่อบ้านกูอเด้ออยู่บ่อยู่และในเมืองนี่ไปหาคุดกบก่อนมาสั่นไปหาคุดกบอยู่บ้านก่อนมาสั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยกบแมนอันนี้มันมาเมนกบเด้นี่ระเด็นว่ากบ ตัวกดอยู่เนาะตัวกูไงหนึ่งเนาะเห็นได้ขึ้นได้ฮะขื่นแล้วขื่นบ่บ่ร์เบอร์เดี๋ยวมาแนะนำเจ้าขึ้นได้ดีนี่เลยบอได้บ่ขึ้นบ่ชาวมีนากรุ๊กกระเดี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะจนบ่ขึ้นอันนี้เป็นคลิปที่ซองหลังจากว่าบ่จิตมาแต่งานเนาะมาแต่งานมาได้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 ฮิตตะกาน่ะอันนี้โมเมนตะกาอันนี้เอิ้อนมาของอันนี้ อ่าเฮ้ยพี่น้องเลยถือว่าคักเห็นหูหนูขุดรถเห็นหูหนูขุดรถแต่พอเพิ่นก็ว่าโอ้ยเนาะจังเมียนว่าขุดเป็นเปอร์เซ็นได้หลาย<ห>ดิดพอเฮานี่แล้วนี่ <c oughs> หาหูก่อนเถะหาหูก่อนอาอมามามา,าน้ำเย็นๆมาฝัางมาต้อนเพิ่นเป็นกาแฟน,นมแต่ว่าเบิดแล้วละ่ะเอา,าน้ำถอดใจชื่ออืออ่าเย็นๆนี่บ่หูแท้นี่ Mà mà no. Này phương, phương. Uhm. À. Nà, này này đang đang đang, Ui Ui mềm thế thế, lượn lượn. Thấy in Nó, và sợi in vào xí ma chứ, nãy sợi bớt, phụ phụ này nè Đây, hùng nè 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 ui chắc nè Nè, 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 nè men bò à là chui luôn men bò cứ chỉ khạc để tôi em chơi để tôi em si một tua là bạn nó ừ, cái này sẽ nó ừ, chỉ tăng còn đây sẽ đây tăng còn rồi đây men rồi đây với chiếc hết nè nào đi đâu người nó ba มาพี่น้องเอ้ยเอากุบอีเคื่อเนาะกระหลายยังว่าละยสีนี่นะแต่ลายก็เอาไปขายพี่น้องเออแพงเลงามเลยแพงบ่จิขายังไงอะดรมาเอิสตุมาจะหันบ่มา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 ฮึบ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  นะพี่น้องเ๋ยวชีพิ่นว่าัวมนับไปเด้อบัวชนบ่วธอมนี่พี่น้องเลยจุงไว้ให้เขียดกับใบยู่พี่น้องยามแรงเข้ามาหาอลไรเข้ามาหาคุดตามเขียดตามคุมเนาะเขียดตามคุมแล้วเขียดตะมู่เขียดตะมู่เข้าไปอยู่ทางในเขียดจาน่าฮะเด็กพี่น้องเลยนี่กับน้ำมัดระวังเอาฮะเด็กเนาะพีาน้องพูดว่ายันงูยันงูกับชีพิ่นกดเป็นห่วงอยู่เห็นกบก่อนเลยเห็นกบก่อนจังจุก อ,อยู่ในรอบคำพี่น้องเลยเนาะเบ็ดกับเบิดแหละเบ็ดไวด้ดิพาบเบอเป่งสระเักเดียวก็เต็มสา,ากประมาณซาวเนี่ยโอ้บไรเ์เคยสาดเือะกินนปเลน,นะฮะโอ้โหเปนมาท่นี้ะง,งนะมอเจ้ากนะ็าได้เนาะคอยหินบาเดียวนึงเลย Một đây Ôi, đồng chị đoàn người Nhẹ ổn leo vào chị đỉnh nó, Nhẹ ổn leo Thư bố nó, đỉnh người Bưng dịch, bưng bưng quay lắm Lại đi đây là chị đoàn người Mình hút nó à, hàn hàn, mày nhắn cái Mày nhắn cái này Đừng, đừng, đừng Họ ở đây Họ tông hôn สุดปลไปมูมันผัวเนาะหาหูต่างหาหูไว้เด้อหาหู้ฮู้ไวกันเนาะมรนอากาศค่อยทำน้ำเล้งสาวอินก็บอกคำว่าสิมาหาคุดกบแต่คือบบเห็นมาเนาะเนาะโห่พวดพวกบหลายอีดีเลยพี่น้องเลยกบนะฮู้กบมาเนาะทุ่งกินี่เพิ่งแอางเนาะบัดวิจิตบัดคนเข่าลงจากรถมาเนาะบัดวิจิตมาบัด ยังมเขียนอยู่บางเบอรหาตามหูเด้ออือหาตามหูแถวนี้ก่อนกับบ่งแจนี่พี่น้องเนาะมันมักมีนะก็มีหูหนึ่กับมีกบรถคลิปนี้กะเบิ่งกันยาวๆอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะจะให้ชาวนาเฮาพี่น้องเนาะได้กินกบเกงกบใช้พักอีเด้อพี่น้องเจ็ดีขึ้นว่าจังใด พักอีเดอรพักนางเดอรน,นะบ้าน,นเราเดอร์เะนะหพักนางเดอรกินแลเกง่งห้วยห้วยนะพี่น้องบรรยากาศกินนนี้อันนี้คือหาหู้นะพี่น,น้องเลยไปจิ้นหาหูเนาะอืมโอ้ลายดีพงกินอยู่อยู่เชิงพุ่นกับมีพี่น้องอยู่เชิงพุ่ม นี่บอเห็นบอเห็นหงมันบอเบิ่งไปเรื่อยๆบอจิตลงมารอบนี้ซีมานอยู่บนน้อเนาะเพราะว่าให้ไงนั่นเพี่อ้องนาอย่อมครับว่าให้ตัวมีเข่าน่อบอจิตว่ามันต้องมีตัดเข่าเอาจักตัดหนีมันไว้เดี๋ยวคนคุดกบกับคุด คนตัดเข่าก็ตัดแบบนี้นะแล้วมืออื่นก็ไปเวียกไปเวียกแด้ก็ามาไว้แบบนี้นะพี่น้องโบดได้น,นั่นได้โบดได้อยู่คำระว่าเขาขิรุจักไปไปไว้มาไว้ขักดก็ดีให้น้ำเจ้าได้ใช่ไหมให้ต,หต,หตะก้านิเชิญไม่ไ

หาหูน้ากัดอ really ี่แ้วนมาเบิ่อมากมันชินหูอยู่บ่บ่มีบ่มีไปอยู่ทั้งไรหูมันอยู่ทั้งนั้นวายนี่มันบ่มักมีหูหูกระปูวายนี่มันเป็นหอตะกะมันมีแต่ที่ไปอย่างไรล่ะ ôi cái ơi, bố mì mi cái sàn một chín ba bị này bò bay tám ba Chân mười bò Chân mười hẹn chít khúc cả đấy ừ. <laughs> มื่อนี้คือว่าได้พี่้องยถ่ายคลิปนครับคอแม่พี่้องเอฟซีบ้างไปเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวกำลังคุดพิ่งกันเลยมาๆๆพี่้องปมาบึงมาบึงมาบึงมาชมน้ำกัน เดีตัววไงง่าดีใจดิปูตัวนี้เห็นเนาะแเ้าจะอ่านว่าตัวอ่านว่าตัวพ่อตาเม่เราบริยินอุ้ยปูแค่นี่เดี๋ยวๆตั้งกองงามๆอึบโอ้เห้ยนะไม่เห็นอ้ยเนาะโอ้ย กุบไปดีเน้าเอ้าพอนุ่งกระไรโบดึงกันมากระไรชาวบีน่มั่อกี้เคยพอน่งอยู่อเอาอนีดีไดคพี่งน้องมีดีไรมีเท่มีวาเก็สี่ฟินก็บ่าเป็นห่วงชาวีนะ บมเส่หมวกสิปุ๊บหรือว่าเจ้าอยากดำบ่หรือว่ายังไงอยากดำปนนี้เป็นไรสังในช่วงจังหวะมันาะจังหวะข้ามบริชายแต่วันนี้เพิ่งจะใช้แล้ววันนี้เด้องเแต่มีแต่ว่าขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ถิ่ห่วงเนาะแต่ไม่แน่อ่าโถ่รีบเลยเฮ้ยเ้ยเอาอีกคนพี่น้องเลยอ่างเบาค้ำก่อน้ะนี่เนาะเป็นยังไงคือแบบใจเย็นแท้หนิเป็นเที่ยังยู้

ต้หูหน่อยเนาะป็นหูหน่อยนะโบโอโอเคปันใดลองลองคบิ่งลองคนนเมือนบอเสียงปันเข่าะพิดนะพื้นงเลยนอบมีเนาะได้บ่บได้เนาะไปหา่ตหาต่อันนี้กะ เป็นโอ้มันเป็นร่างได้ใช่ไหมนะมาได้มาได้ตัวนี้ช่องอยู่ตัวนี้เป็นเป็นร่งนางใหญ่ได้อุย้ยพี่แอฟี่น้องนี่เล่นี่คือแม่นแท้ๆนี่อ่าคือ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 ,คอบอกว่าต้องอตออะคุตตรงนั้นอ่าอ่าฮ่าแม่นเออเออมันต้องในนั่นไลยมา Cút thảm hưu vô đây là Vô đây nhé, kìa mọi người Cút cút nằm cằn Đấy, bởi vì kìa mọi người, tuộn Tuộn ít xíu tới Nó อันนี้ก็เป็นกองเขา่าพี่น้องนะคุณมาหนึ่งก็ได้ขึ้นไปเทิงเลย <laughs> เป็นกองเข่าที่ทางนา,อาของชาวคอนอม,อมีคนโทรมาพี่น้องใหทางสาวมีนาเพิ่นโดยพี่น้องเลยเอ้ยตัดมาอีกวันนี้ก็เป็นหูที่บริจิตหายอีกเนาะแมนแท้ๆนะตัวนี้ก็แมน เห็นอยู่เห็นอยู่ค่ะอยู่มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่คิดบ่อยากเว้านี่อ่าลองเบิ่งเด้อชมค่ําอีกแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้แต่ว่าเบ็ดเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยมันสิบ่เพียงพอเนาะเพื่อถ่ายเบ็ดเบิดกยาเนาะมีนเนาะอืเอามาพี่น้องเนาะอ่าลองขุดลองอ่าเบิ่งนํากันว่าสิเป็นจังได

หรือว่าบนนี في في uh ่ผมีเนะปดอมันอยู่แถวรองพูดได้มันต้องอยู่แถวรองพูดใดนะี่น้องไว้ให้คนขุดตัวนี้บังกนเนาะเฉามีนะว่าสีได้หรือบ่ได้ี่น้องเว้เราบเรามนกันี่ด้องเด้เนาะเฮ้ยไปยังไดกบบ่ปน่เงเอยยเยกเฮซีบักฮึฮึบฮึบสสส บาเด้เฮ้ย่เฮ่อ <magnesium> อีกแล้วพี่เราไงมานอีกแล้วอาเด้อน่ะหมูข้าม่หมูคุก็เลยคนจังมานี่เนาะเนาะเฮ้ยกำลังมานคนมากก็เพินะคนเบ่จากมาบ่ก็เพ่เห็นจากเนาะมันเบ่มาบ่ ว่าจังได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรก็ตามเต้ได้แล้วพี่น้องเนาะได้แล้วเฮ้ยอะไอคไข่หางโห่เด้นี่นี่หนูโอ้ยแมีนแท้ๆนี่แมีนแท้ๆนี่สิ่ปงนี้มันเหี้งเขาเจ้าเอาอยู่ได้หักอืมเออพี่น้องเลยเป็นชีวะเป็นทังบวชคำเนาะเป็นคือผมโอ้ยมาคำโพดบวชคำเพื่อนไง chân cả hay mà à, lầy cúp năm léo nó à. phi nồng nó bưng năm cắn đấy phi nồng đấy nó một chút muối sức qua nát lèo đấy phi nồng nó nát lèo anh mình không một chút hài đấy tụi này hả đi bố nó มือนี้คือบัวบานเทพพ่น้องมาจิงมือนีดโอ้ยยอมแด้ยอมสฉมีนาแล้วมือนนี่แฉมีนาเอาลายลายตูดีมือนี้รวมๆวมเต็มต่มมือเว้นนี่ทอดบัวชาวบัวชาวนี่ได้แปดตัวได้แปดตัวแปลว่ามันต้องได้ได้ทอดเช้านี่น้ำหนึ่งจะคือว่าเติมหนึ่งเด็ดฮมจ้าบัวบัวพันบัวล้อล็อกแล้วเขามาอ่านเลยนะมือนี้ Thử ừ. vào lại đây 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 <laughs> Phải cậy đây Má sợ nó ngay Cái nhút lằng mắt nhìn ạ Tức tức nhút này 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 nhút này hôn hôn Ừ. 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 Nó cốp đến tony young bóng nha tonya mẹ nhung mày yêu nè, đi qua ừ. mày bóng bóng nha đi mày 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 มใหม่แล้วอืมเมื่อยก็ให้ค่อยพุดเด้ออืมเวินเวิพี่น้องเนาะอ่าขุดกบแถวนี้แหละแถวอันนาใหหนาเฮามันก็สิอยู่ในประมาณนี้อันนี้เป็นน้ารองบ่คิดว่ามันต้องมีนารองนี่เนาะเอาพี่น้องเอ้ยรออ่ารุ่นรอชม น้ำกันว่าเฮาสีมานอีกบ่เนาะเยอะไอ้ดีพี่น้องเลยเอฮงมึงยั้งดิใช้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 ทันยังบ่ทันยังบ่แต่ทันแต่ทันแกไดกยี่เราเจอกมันต่อเพื่อนอะไเด้ออืมต่อเข่าต่อน้่มพี่น้องเนาะ Fc คือสิคิดฮอดบ้านฮอดช่องแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย หมุนด้ทางไหนาได้ยังบ่ะใช่ใช่ใช,ใช่ได้บ่ะว้าวโอ้โอยคนเอยมานได้เลยเนาะอากินมานพี่น้องเนาะทางเก็บซี่นกะเกีน,นขนมข้าวมานมานอยู่มานอยู่จับเลยทำาายังไงจาไหนจ้าไหนจบเก็บเด้อนี่เด้อวราวเบ็เชีบส เดี๋ยวมาขุดเบิ่งหูซี่ข่อยเห็นก่อนถ้าาหกว่ามันบ่ได้ก็จบคลิปเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าเบ็ดโบจิตมันสิเบิดแล้วนี่เด้แม่นหมดแล้ววันแรกห่อเก็ขึ้นไปพักฟอนบัดนี้มทำเลยมิแต่ว่าเตรียมตัวอ่าเตรียมเครื่องเตรียมของเมื่อบ้านพอโบจิตจะเอารถไถเมื่อเด้อ๋อโอเคของแนักกะไอของอันนั้นเลยอ่าของขายเ่าแล้วเมื่อเพื่อนเลย

อ้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เด้อเด้อพี่น้องเนาะจะได้พากันกบั่นกับซองก่อนถือว่าได้รายตัวเติมยั่วมาอนี้ก็ได้พี่น้องเลยเด้อกขอขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเลยถือแน่พิษแน่กับขอโทษขออภัยร้ายหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปก่อนขอให้เอฟซีทุกท่านอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ แล้วคลิปนี้ขอลาพีด้านน้องไปก่อนขอก่าวคำว่าสบายดีสบายดีเอ้าสบายดียยดพี่น้องเลยโดย